เป๋าซุปตาและใครอยู่กับกองทัพพีคค่ะ
สวัสดีครับ
หนุ่มฮอตคนนี้ฮอตมากไม่เจอหน้านานมากขอเปิดกระเป๋าก่อนดีกว่าว่าหนุ่มฮอตเขาพกอะไรบ้างในกระเป๋าเนี่ย
ครับ มาสิครับ โอ้โฮ
เธอเดี๋ยวก่อนทำไมมันแน่นขนาดนี้ล่ะ
ครับ คือมันพีคเหมือนย้ายบ้านไปทุกที่ คือปกติไม่ได้อยู่บ้านบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องไปทำงานนู่นนี่นั่น
อ่า
ก็จะมีอย่างแรกก็จะมีอะกระเป๋าตังค์ซึ่งอันนี้หนึ่งกระเป๋าตังค์คือมันดูบวมๆใช่ไหมครับ เพราะว่า
ใช่เพราะเงินเยอะ
พริกใส่ ไม่ใช่ครับผมบัตร <chuckles> ใบเสร็จเยอะ <laughs> พี่เป็นคนเก็บใบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าบางทีแบบเราต้องจำให้ได้ว่าเราใช้อะไรไปบ้าง
คือไม่เน้นเงินเน้นใบเสร็จ
ไม่เน้นเงินแต่ว่าครั้งนี้ เป็นเงินหยวนมากกว่าครับผม
อ๋อเห็นไหมล่ะ
จะเป็นเงินหยวนมากกว่าที่ตอนนี้ที่พก
หนุ่มอินเตอร์ก็ไม่พกเงินไทยนะคะคุณขา
<laughs> แล้วก็มีรูปถ่ายต่างๆที่ถ่ายกับแฟนคลับนู่นนี่นั่นนี่ที่แบบถ่ายกับแฟนคลับเอาไว้ เห็นไหมครับ
อ่ะ มีหน้าใครบ้างครับคุณขา
มองไม่เห็นเลยครับอันนี้มันไกลมาก ชิ้นที่ 2คือปกติเวลาขึ้นเวทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมมันก็จะมีแบบบางทีต้องใส่คอนแทคเลนส์บ้างอะไรก็จะเป็นคอนแทคเลนส์ที่พี่พกไปด้วยแล้วก็อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะอยู่ในนี้หมดเลย
อ่า อ่ะ คอนแทคเลนส์ซุปตาอะไรอย่างงี้
อะอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้พี่ได้มาจากทางกองถ่าย คือมันเป็นที่เวลาสมมุติเราใส่สูทอย่างงี้ใช่ไหมครับมันจะมีแบบไม่ตึงเป็นแบบหย่อนๆอะไรอย่างงี้แต่อันนี้คือตัวที่รัดขา
อ่า
ที่แบบสามารถรัดขาแล้วก็ทำให้เสื้อมันตึงได้ตลอดเวลา
หรอ
ครับผม
เออเก๋ๆอ่ะแบบรถอย่างนี้แล้ว
ใช่ครับ รัดปุ๊บแล้วก็ดึงมาตรงนี้เพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบว่าเข้าให้มันเข้ารูป
ดึง อ่า
ก็ใช้ตัวนี้มาช่วยแทนซึ่งพี่จะพกไปเพราะว่าบางทีพี่ก็ใส่สูทบ่อยเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม
ก็เลยจุ๊บกองมาอย่างนี้หรอ
ก็เลยกองให้ครับอันนี้เป็นของขวัญ
อ๋อกองให้นะคะคุณขา
แบบ ของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยครับก็เลยเขาก็เลยให้มา
อ๋อของขวัญวันเกิดฉันก็งงไงได้มาจากกองฉันก็นึกว่าจุ๊บมาเหมือนฉันไงตามกองก็จุ๊บทุกอย่างเลย
<laughs> <laughs> เปล่าครับแล้วก็จะมีสมัยนี้มันสำคัญมากก็คือ ที่วัดไข้
อ่า
ซึ่งอันนี้โอ้โฮพี่ก็เก็บมาจากตอนที่พีคกักตัว
เก็บอีกแล้ว
ครับผม พี่เป็นคนเก็บเกือบทุกอย่างเลยครับแล้วก็จะมีแบบของที่วัดไข้เพราะว่าบางทีเราก็เก็บไว้มีของเราเองดีกว่าเนาะ
อ่า วันนี้โอเคไหมคะ
โอ้วันนี้โอเคครับตอนนี้ปลอดภัยครับ
<laughs> วันนี้โอเคนะคะโอเคค่ะปลอดภัยค่ะ
ก็จะไว้ตรงนี้แปรงสีฟันครับต้องมีอยู่แล้วจะเป็นแบบว่ายาสีฟันแปรงสีฟันซึ่งทุกคนต้องมี
อ่า ก็ต้องพกไป
ต้องพกไปอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเรากินอาหารเสร็จอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะไม่ได้แปรงอย่างเงี้ยอาจจะแค่แบบว่าให้เศษอาหารมันออกไปแล้วก็บ้วนปากแทน
ทุกที่ แต่มี love scene ไงฉันเห็นไง
ครับผม
teaser ออกมา love scene เบลล่าไง
<laughs> ครับก็มีก็ต้องแบบว่ากินลูกอมแปรงฟันด้วยตลอดเวลาอยู่แล้วครับผม
อ่า มันสำคัญ
คือ ก็สำคัญอยู่แล้วเรื่องสุขภาพปากของเราเองอะไรให้ partner เรามั่นใจด้วย
อ๋อคือหน้าหล่อแล้วแบบจะมีพืชผักสวนครัวก็ไม่ได้
<chuckles> ครับก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอันนี้คือหลักๆเลยครับ
นี่มันกระเป๋าโดเรมอนปากกาเนี้ยเธอจะมีทุกอย่างจริงๆอ่ะ
<chuckles> มีทุกอย่าง
แต่ว่ามาขายหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
tie-in หรอหรือยังไง
<chuckles> <laughs> ก็ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเยอะจริงๆก็จริงๆมันเยอะนะครับ
อ๋อมันเยอะค่ะ
ขนมก็แบบว่าพริกก็ใส่เก็บไว้ในนี้ลูกอมอะไรก็ใส่เก็บไว้ในนี้หมดเลย
อ๋อคือต้องติดไว้ทุกวันแต่ทำไมเธอไม่อ้วนล่ะ
ใช่ครับ <laughs> ก็แบ่งเวลากินให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉันกินผิดเหรอ
<laughs> เปล่าๆหมายถึง
จริงๆไม่ใช่นะช้า ทุกคนคอมเมนต์ว่าฉันอ้วนฉันไม่ได้อ้วนค่ะฉันท้อง
<laughs> คือในนี้มีทุกอย่างเลยครับบำรุงแล้วก็บางทีแบบว่าใต้ตานู่นนี่นั่นที่มันสำคัญกับเรามากเวลาเราออกกองอะไรเงี้ยครับผม
เพราะเราทำงานต้องดูแลตัวเองเนาะ
ใช่แล้วก็แบบพวกครีมกันแดดบำรุงอะไรต่างๆอยู่ในนี้หมดเลยครับ
อู้เธอก็ดูแลตัวเองแน่นเหมือนกันนะเช้าเย็นคือโบกกระสือสุดเดช
ก็จะมีนี่เป็นพวกเจลกับแอลกอฮอล์ซึ่งสำคัญที่สุดพี่ว่าตอนนี้
ถูกต้อง
คือไม่มีไม่ได้เลยตอนนี้คืออันเนี้ยครับพี่เพิ่งใช้อันใหม่ไปแบบพี่ใช้ทุกวัน จนมือมันบางทีมันแห้งด้วยอะไรเงี้ยครับผมเราก็ต้องบำรุงมือเราด้วยแล้วก็ยาทาต่างๆแค่เนี้ยครับหมดแล้ว
เธอพกยาไว้ด้วย
พกยาแก้แพ้ไว้ด้วยครับผมเพราะว่าแบบเป็นภูมิแพ้
แผลใจ
<laughs> แพ้ใจเธอทุกคนอะไรอย่างงี้
ตายละ
เนี่ยครับก็จะเป็นแบบว่ายาแก้ร้อนในซึ่งหมดไปแล้วซึ่งพี่เก็บกล่องไว้ทั้ง
อ๋อแต่ก็จะเก็บกล่องไว้ก่อนคุณขาให้รู้ฉันมีอย่างนี้เหรอ
ก็จะได้จำได้ว่าเราซื้อยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อนี้
ของขลัง
อุ๊ยตายแล้วนางก็มาสายมูแล้วคุณขาเขาบอกว่า ทีนี้มันดียังไงมันเสริมเรายังไงบ้าง
เขาบอกก็เป็นเมตตามหานิยมอะไรเงี้ยครับ
นี่อีกชิ้นหนึ่ง
ครับอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นยันต์5แถวครับผมซึ่งก็เนี่ยแหละครับคุณพ่อคุณแม่ให้ติดมาให้ติดตัวตลอด
เรียกว่าสองเส้นนี้คือเสริมความปัง
คือไม่รู้ว่าเสริมหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีไว้ก็สบายใจกว่า
แต่เธอก็ฮอตตลอดไง
<laughs> ขอบคุณครับ
ต้องยอมนะ
ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวฉันไปหาบ้างค่ะใครมีบอกแล้วฉันจะสั่งซื้อค่ะ
<laughs>
อ่ะล่าสุดละครค่ะ
ครับละครครับ
ปังมาก
ดีใจที่ทุกคนชอบครับดีใจที่ออกมาโอเคครับก็ขอฝากละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษาด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเพลงละคร Promise You แล้วก็ฝากเพลงละครทุกนาทีด้วยนะครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพีคมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลาไปก่อนค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย